เอาละครับคุณผู้ชมครับคาวหวานสำราญใจในช่วงนี้นะครับกลับมาพบกับผมเท็ดดี้แล้วก็หมอมีอีกเช่นเคยนะครับแน่นอนเลยนะครับ เอฟ ซี ของอาจารย์เมย์วันนี้เขารอของอร่อยกันอยู่ครับผมวันนี้ไม่ใช่เป็นขนมหวานแต่เป็นอาหารทานเล่น
Savory ค่ะ
อ่าแบบว่าทานเพลินๆได้เลยนะครับชื่อเมนูว่าอะไรครับอาจารย์เมย์
อืม ใช่ค่ะ Black Pepper Chicken Puff ค่ะ
อ่ะวันนี้เราจะเริ่มจากในส่วนของตัวไส้ก่อน
อ่ะ โอเค
ไก่พริกไทยดำ
เราก็ต้องเอาไก่หั่นเป็นชิ้นๆแล้วเราก็จะต้องเอา oyster sauce กับ black pepper หมักกับเนื้อไก่ก่อน
อ่านี่ซอสหอยนางรมนะครับ
อืม
แล้วก็อันนี้พริกไทยดำนะครับบุบๆแบบนี้เลย
แล้วก็พริกไทยดำ อย่าให้หอม เราก็เอาพริกไทยดำเป็นเม็ดใช่ไหม ไปคั่วให้หอมก่อน
อืม เครื่องเทศพอเขาโดนความร้อนอ่ะเนาะ
อ่า ก็จะหอม
ไอหอมอยู่นี่
จ้ะ เท็ดดี้
อุ้ยอ่ะโอเคครับพอเข้ากันแบบนี้เราต้องหมักทิ้งไว้ไหม
แป๊บเดียว
หลังจากที่หมักไก่เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราจะทำตัวไส้ไก่พริกไทยดำถ้าพูดถึงขั้นตอนการผัดนะครับขวดนี้เลยครับน้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตนะครับสกัดจากถั่วเหลือง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสีเหลืองใสบริสุทธิ์ผัดอะไรก็อร่อยนะฮะใส่น้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตลงไปในกระทะนะครับจากนั้นตามด้วยกระเทียมสับนะครับ
ให้เขาหอมก่อนนะ แป๊บหนึ่ง
เอาละครับหลังจากเจียวกระเทียมจะมีกลิ่นหอมนะครับเราก็จะใส่หอมใหญ่สับแบบนี้นะครับหั่นเต๋าๆนะจากนั้นนะครับเนื้อไก่ที่เราหมักไว้นะคุณผู้ชมใส่ลงไปเลยครับ
ผัดให้ไก่สุกก่อนนะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากไก่ที่เราใส่นะครับเริ่มสุกนะเราก็จะใส่ตัวมันฝรั่งนะครับอันนี้อาจารย์เมย์เอาไปต้มมาก่อนตามด้วยแครอทต้มสุกเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ตามด้วยพริกฝรั่งนะครับ จากนั้นก็ถึงขั้นตอนการปรุงรสนะครับอันนี้แนะนำจริงๆนะครับซีอิ๊วดำเค็มชั้นหนึ่งตรากวางดาวทองนะครับกลิ่นหอมนะครับช่วยเพิ่มรสชาติและก็สีสันให้อาหารดูน่ารับประทานล่ะครับ นี่นะครับโอ้โหแค่เปิดก็หอมแล้ว จากนั้นนะครับปรุงรสเพิ่มเติมนะคุณผู้ชมอันนี้น้ำตาลทรายนะครับเกลือป่นเสริมไอโอดีนนิดนึงนะครับจะได้ตัดรสเค็มเนาะแล้วก็สุดท้ายนะครับผงปรุงรสไก่นะครับเราอยากให้ไส้ไก่พริกไทยดำของเรามีความหอมกลมกล่อมนะครับอันนี้จะช่วยได้เยอะเลยก็คือเนยสดชนิดเค็มนะครับจากนั้นนะครับจะตามด้วยน้ำเปล่านะครับคุณผู้ชมหลังจากใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับคุณผู้ชมมั่นใจว่าเขาเดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะใส่แป้งอเนกประสงค์ตรากบแป้งสาลีไม่ฟอกสีนะครับเนื้อละเอียดสีขาวนวลนะครับที่สำคัญไม่ต้องร่อนก่อนใช้ด้วยที่เราใส่ตัวแป้งอเนกประสงค์ตรากบลงไปนะฮะจะช่วยให้ตัวไส้ของเราเนี่ยเป็นก้อนเดียวกัน
ใช่ค่ะเป็นบายเขา
นะเนียนเนาะ อ่าโอเคมันเป็นตัวเชื่อมนะฮะ
อ่า ใช่ค่ะ
สังเกตว่าส่วนผสมที่ยังมีน้ำเหลวๆอยู่อันนี้พอใส่แป้งตากบลงไปเขาก็จะเป็นเนื้อเป็นก้อนเดียวกันละ
ฉันก็จะทำให้ผักทุกอย่างนะคะ กับเนื้อไก่นะเป็นก้อนได้ เสร็จแล้วนะ พอเขาเกาะเป็นก้อนอย่างนี้แล้วใช่ไหม เราก็ปิดไฟเลยค่ะ
ครับ
ปล่อยให้เขาเย็นใช่ไหมคะเดี๋ยวเราก็สกู๊ปออกมาเป็นก้อนๆสามสิบกรัม
เย็น หลังจากที่เราทำไส้เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมระหว่างนี้นะครับเราจะมาทำในส่วนของตัวแป้งกันอันนี้เราจะทำส่วนน้ำคือส่วนที่หนึ่ง
ใช่ค่ะ
ขั้นตอนแรกนะครับเราจะใช้นี่เลยครับน้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตนะครับน้ำมันถั่วเหลืองสีเหลืองใสบริสุทธิ์นะครับนำมาปรุงทำอาหารเมนูได้อย่างอร่อยลงตัวเลยแหละครับ จากนั้นนะครับตามด้วยแป้งอเนกประสงค์ตรากบนะครับแป้งสาลีไม่ฟอกสีนะครับเนื้อละเอียดสีขาวนวลนะครับ ตามด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีนนะน้ำตาลทรายนะครับ
ห้ามนวดนะแค่เคล้าให้เขาออกมาเป็นเหมือน crumble อย่างนี้โอเคเท็ดดี้ใส่น้ำเลยค่ะ
รวดเดียวเลยนะครับน้ำเปล่านะคุณผู้ชม
ค่ะ แรกๆจะเหมือนว่าอู้ทำไมแฉะจังเดี๋ยวมานวดเสร็จแล้วนะเขาจะเป็นเนื้อเดียวกันเลย
อืม โอ้เริ่มเข้าแล้ว
ใช่ค่ะ
แป้งตัวนี้ต้องพักไว้กี่นาทีครับ
ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที
สิบถึงสิบห้านาที เอาละครับคุณผู้ชมครับเมื่อกี้เราทำแป้งส่วนที่หนึ่งไปนะครับเป็นแป้งส่วนนอกเนาะก็จะมีน้ำมีน้ำมันมีแป้งเนาะส่วนอันนี้จะเป็นแป้งส่วนในขั้นตอนการทำนะครับเดี๋ยวผมจะตวงน้ำมันถั่วเหลืองมรกตเหมือนเดิมแล้วก็ใส่แป้งตากบลงไปผสมโอเคน้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตนะคุณผู้ชม
อืม ห้าสิบ
แป้งอเนกประสงค์ตรากบครับใส่ลงไปเลย
โอเคอันนี้แค่นวดให้เป็นเนื้อเดียวกันนะเดี๋ยวมาเราจะแบ่งแปดก้อน
ไม่ช่างหรอ
เนี่ยชั่งแล้ว
เอาละครับคุณผู้ชมครับแป้งส่วนที่สองเมื่อกี้ที่เราผสมน้ำมันกับแป้งนะฮะอาจารย์เมย์ผสมเสร็จแบ่งเป็นแปดส่วนเหมือนกันนะครับอันนี้แป้งส่วนแรกที่เราทำนะฮะที่เป็นมีน้ำเปล่าด้วยเนี่ยอันนี้หลังจากพักทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีละได้ที่ปุ๊บก็จะแบ่งเป็นแปดส่วนเหมือนกันจะได้มีแปดชิ้นเหมือนกันนะฮะ อาจารย์เมย์ตัวแป้งมันต่างกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะดูซิแป้งที่หนึ่งใช่ไหมเขาจะยืดได้
อ่า
แต่แป้งที่สอง
ขาดออกจากกันเลย
ขาดเลยค่ะ โอเคเสร็จแล้วนะเราก็กดส่วนที่หนึ่งนะให้แบนใช่ไหมเราก็ห่อส่วนที่สองเดี๋ยวก็หุ้มไว้เหมือนซาลาเปา
ครับ
เสร็จแล้วเดี๋ยวมาเราทำให้ง่ายใช่ไหมเราก็คลึงให้ยาวก่อนเลย
จากนั้นอาจารย์เมย์จะเริ่มรีดละ
รีดแล้วค่ะ
อ่ะโอเค แป้งนะนี่
ที่ว่าทำไมเราต้องคลึงให้ยาว
ทีนี้พอแบบกัดปุ๊บก็จะเห็นถึงสองชั้นเลย
ใช่ค่ะ
นี่แบบนี้เลย
โอเคอย่างนี้นะคลึงให้
ได้ครับ
เป็นแท่ง
อันนี้คือขึ้นรูปแล้ว
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเค รีดให้แบนนะครับจากนั้นก็ม้วน อ่ะจากนั้นนะครับนำแป้งที่ขึ้นรูปมานะครับจันเมย์
กดลงไปอีก
ครับ รีดอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ นะเลื่อย อ่ะเราก็วางไว้ก่อน
เราต้องคว่ำด้วยเอาความ
ความใช่ เสร็จแล้วพอเวลาเราเห็นนะเขามีลายแบบนี้ใช่ไหมเราก็วางลงไปที่พื้นนะ กดเฉียงหน่อยเดี๋ยวเราก็คลึง
คือไม่ได้กดตรงไปตรงกลาง
ใช่ เสร็จแล้วเราจะเห็นวงเขาอยู่ไหนอ่ะวงอยู่อย่างนี้ห้องบนใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็เอาไส้ใส่เข้าไป
เอาน้ำทารอบๆผิวนะครับ
ใช่ค่ะให้เขาติดกันนะ
ประกบแบบนี้เสร็จแล้วต้องทำยังไงต่อครับ
จีบเลยค่ะ
ขั้นตอนการจีบนะฮะคุณผู้ชมเราก็จะเริ่มจากมุมหนึ่งไปอีกมุมหนึ่งนะครับอย่างอันนี้อาจารย์เมย์มุมขวาไปจนถึงมุมซ้ายสุดเลยนะครับค่อยๆพับไปทีละทีไปทีละทีแบบนี้นะฮะ โอเคมันเป็นงานประณีตเนาะ
เวลาก่อนทอดใช่ไหมเราก็ปล่อยให้เขาแห้งก่อน
อ่า
พอเดี๋ยวเราถึงจะทอด
แปลว่าทำตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องพักเขาทิ้งให้เขาแห้งแห้งตัวหน่อย
ค่ะแห้งก่อน ใช่
หลังจากที่ห่อขึ้นรูปสวยงามแบบนี้นะครับพักทิ้งไว้ให้เขาแห้งตัวลง
ใช่
นะครับแล้วก็จะมาทอดกันนะครับเอาละถ้าพูดถึงเรื่องทอดนะครับคุณผู้ชมนี้เลยนะครับขวดนี้เลยน้ำมันปาล์มตรามรกตนะครับสังเกตง่ายๆฝาสีเขียวแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมทอดง่ายควันน้อยอาหารกรอบนานนะครับ อันนี้คือมามีอุ่นน้ำมันใช่ไหมฮะอันนี้คือการเอาไม้มาจิ้มตรงนี้คือเช็คยังไงนะฮะ
ใช่ค่ะ เช็คว่าน้ำมันไม่เดือดเกินไปเพ่ราะสมมติน้ำมันเดือดนี่นะน้ำมันก็จะมีบับเบิ้ลอยู่ที่ไม้แต่นี่คือเริ่มมีแค่นั้นเองพอแล้วเพราะเวลาเราทอดกะหรี่ปั๊บใช่ไหมต้องไฟอ่อนโอเคเราเจออย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเราสามารถหย่อนกะหรี่ปั๊บเข้าไปได้เลย
อาโอเค ได้เลยครับ
ค่ะเราจะเห็นนะด้านนี้ไม่มีชั้นอ่าด้านนี้
เรียบเรียบอ่า มีชั้น
มีชั้น
อ่าคุณผู้ชมสังเกตนะมืออาจารย์เมย์อันนี้คือจะเห็นลายอันนี้คือด้านที่มีชั้นเวลาทอดให้เอาด้านนี้หงายขึ้นก่อนส่วนอันนี้มือเท็ดดี้เนี่ยอันนี้คือด้านนี้ไม่มีชั้นด้านเรียบให้เอาด้านนี้อยู่ก้นกระทะ
ใช่ ใช่
อาจารย์เมย์ครับการทอดนี่เรามีเทคนิคไหมครับ
อ๋อมีค่ะเราต้องใช้ไฟอ่อนกลางเพราะสมมติเราใช้ไฟแรงใช่ไหมเวลาทอดเสร็จแล้วดำทันทีเลย
ข้างนอกจะคล้ำไปก่อนเนาะ
ใช่แต่ก็ข้างในก็จะนิ่ม
เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ทอดตัวพัฟนะครับสีจะเป็นแบบโอ้โหสีเหลืองทองสวยงามเลย เราพักลงนะครับให้เขาสะเด็ดน้ำมันเนาะ โอ้ดูกรอบจริงๆอะ พักลงแบบนี้สะเด็ดน้ำมันนะครับรอให้เขาเย็นตัวนิดนึงนะครับแล้วก็มาจัดใส่จานเสิร์ฟพร้อมๆกันนะครับ
ใช่
เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับน่ากินมากๆเลยนะครับกับเมนูของเท็ดดี้แล้วก็หม่ามี้ในวันนี้นะฮะทำง่ายด้วยนะครับที่สำคัญน่ากินน่าอร่อยจริงๆแล้วดูไส้เต็มๆแบบนี้เลยฝากนะครับกับเมนูอร่อยๆในวันนี้ของอาจารย์เมย์นะครับ Black Pepper Chicken Puff นะครับหรือว่าพัฟไก่พริกไทยดำนะครับ ความอร่อยแบบนี้นะครับคุณผู้ชมติดตามชมกันได้นะครับในรายการคาวหวานสำราญใจนะครับทางช่อง Workpoint ที วี หมายเลข
ยี่สิบสามค่ะ
หรือคุณผู้ชมวันนี้ดูอยู่นะครับแต่ว่าจดสูตรกันไม่ทันสามารถเข้าไปดูย้อนหลังกันได้นะครับที่ YouTube ยิ่งศักดิ์ Food ที วี ครับเข้าไปแล้วผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Toast ที่ twist ความเป็นขนมไทยเข้าไปนี่ดังสุดๆเลย วันนี้ก็เลยมาเอาใจสายคอนเทนต์นะคะ มาทำ toast ครีมข้าวเปียกกะทิข้าวโพดกันค่ะ
ถ้ากินหนึ่งคำนี่คือได้ถึงสองรสชาติ
ใช่ค่ะ
กับเมนูของหม่ามี้และก็เท็ดดี้ในวันนี้นะครับ Coffee and Chocolate Pudding นะครับ